เวลาได้ย <À. S 2> ังมากระปูน้ำคลองมันเปกระแปะเทจะกระซับมึงดองกันใบตามดัมั่กรแซบเลแมนสามมาบิ่งทุกเนี่ยซ้ำทุ่งเทจกระซ้ำหน่อยหน่อยนะแต่มืนหนึ่งบ่มืนหนึ่งมันจะแคบดิฮะดิสื่อ สามทุงหาสิบบาทพีน่นว่ะได้ซื้อ,อแต่เอานะผมเอาเอาสามทุงสามสิบพันอืมผักอะไรตั้ตมขัวตัมหงอยแล้วลงไป็นลอยอืมก็ผักอะไรเนาะจะเห็นมั้ยครับหน่อยกระปูลูกกระปูแล้วนี่มือเด้อนี่เดี๋ยวว่าจะากหายหายเด้อนี่เด้อโอ้โอ Tung hai sĩ ba nên là kìa học rồi sưu tạo ra mặt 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 อ้ยปันกบเบนาะเพิ่นบ่เคยเห็นใครเห็นหยนะปูใครเห็นหยังปูว่าดูปูตาปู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 กระปูเห,ห,นห,ห็นบ่ตาปูเห็นบ่พอซื้อเอ้ยนี่ซื้อไว้ตัวได้มันอันนั้นดองไว้เนาะออืเอ้ย ทอดใส่กระเทียมมานะมากินกระแป้งได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ากระปูแม่น้ำของแม่น้ำโค้งอะไรจ้ะพักเออหายนันใช่หายันจิมมาลงจิมลงหายนะจิมลงไงลงหายนเออจิมลงพักนะพักลงเออใชหมอนะใชหมอ้ใชหมอนึ่งน เออทีมเออทีมล่องหันแล้วเออใส่เอาให้กระปูไว้เอาให้กระปูเด้อทีมล่องอีหนึ่งนะทีมล่องทีมลองกำลังฟังอยู่นะทีมลองให้โมหนึ่งไว้นี่ทีมทีมล่องเซนี่ทีมล่องเซนี่ทีมล่องทีมล่องอืมทีมลองพักนะทีมล่อง่หมอนั่นใส่ไว้ไป่ขวากิมูแมลงเออโอ้ยโยนกระถือได้แม่นขนาดอ้าเหนียว กินลงปลาไว้ให้มันจังหงน่ะเออแต่โตบ่ใหญ่ปานไดพี่น้องตัวนตัวนี้น้อยบ่ได้คุยตหงตัวนี้ใหญ่ด้นี่ตัวนี้น่ะเบิดแม่มันตัวนี้เบิดเบิดเบิดแม่ด้เอากระดองมันออก้ตัวน้อยูมือนะโอ้ยคุยตหงแซ่บค้าขายปลาแพี่น้องบพองบ่ก็เามาตหงเมือนดองบ บัดองแล้วชุดๆตายจริงเหรอเด้อโอ้ยมันตายเด้อกูเกินคืนเดียวเด้อจะคุยประจําไปปล่อยใช่หมน้องผูกคะแนนนะมันอยู่ยังรอดอยู่ได้นหนึ่งได้อยู่โบได้บบได้เดี๋ยวตัวมันหันหันไหวแต่ว่าตัวได้ที่มันอะไรเหมือนชื่รองลูกเลื่อนเอามาไหวแล้วไหมต้องเช็อบัวไดี้โดนเด้อไปเสือข่อยไว้ได้นหนึ่งบัได้ได้เด้อได้ข้ามือแรงได้อยู่กินมือแรงไปจกได้ลูกเด้อ อากาศมันหนาวช่วงนี้ได้อยู่เพื่นหนึ่งนะการอากาศร้อนบ่ได้บ่ได้สิลงเงินกระโดงนะลงกระโดงนะเดี๋ยวในชิมีจะได้เงินนะลงะโดงกระโดงนะได้ได้จ้ะพาเปินลงมาตารางผู้พอเปิดเพลงหายงาเนาะเปิดให้อ่ะพ่อเนี่ยเปิดได้ไหมเนี่ย ฟันพอนพอน,น ABC ดูกลุ่มแรกนะ ABC จ้ะนี่คน,น,นมาขยันงนี่เพิ่นเพิ่น <c ười> อันนี้กำลังต้มน,น,น้ำมันนะว่าพี่น้องไว้ถามมันเย็นจักหน่อยรักษาสุขภาพดองกระปู ดองกระแป้งอสีสันนำ้ำพนนะ้าพี่น้องเอ้ยใชวมาเป็นสีนี่บ้านเนี่ยเป็นตเหลินนะครับใช้น้ำเน้น้ำเน้หันมาดูปะนี่หันหน้ามาดูทุนเออฮะน้ำกัะไลแห้งรีพี่น้องถูก ไล่ต้องใส่น้องอดีตเป็นเศษไม่ใบไผ่มันหล่นลงมาน,มน้ำใสใสเออจะไปจูดมันม่นเหรอตวลงน้องเดดดๆนีแห้งสลายเซลไรแหง้งน้า โดนน,นี่ก็มานล้วพุ่เจ้าโอ้โหพุพ่เจ้านั่งอยู่ไซนั่งอยู่หันเดินบักโดนะดุกกไก่สิตายอะไพี่น oui> ้องเลยมันเผาแห้งเลยเด้อเด้อมาเห็ดเด้อบุ้งนะเด้อปอนเด้อปอนลูกเด้อตาไปเห็ดอันดองกับปูนทำกันนพี่้องแต่ว่ารอบนี้สิดองใส่ใส่เกลือหนังปลาอะไรเดองใส่ าซื้อน่ำมันมาแต่แานซีเคียวเนา่ซื้อกินซองซ้มมือเขาจะซื้อมาส่งลากระแป้งกระปูก่อนต้มน้ำเกลือโอ้เย็นละให้มันอุ่นจังหน่อยใส่กระเทียมน้ำซองกี่เพราะว่ากระปูห่าโมลายเด ลูกใส่กันรังร้ายๆหนักเนาะสะอาดเลยบางคนเขาจะเอาอันนี้มันออกไงบางคนจะจะจะเอาอันนี้มันออก นะอ,นนอนนนนะนันนี้มันี้งในดอันนี้แลไปเขาร้กนนอืบางอันกไข่นะไข่นั่นอยู่โบทั้ตัวกับไข่เด้อได้กัไข่กับ ไข่บ่เนาะตัวนี้บ่อไข่ลองไว้ใส่ตำบักถั่วเนาะพี่น้องบักถั่วกำลังเป็นดอกบักถั่วบักแดงเป็นวาถาเนียวเอาอันี่มันออกมันจะาบดามมันเป็นมาฮ้าลองดูเอาดองมันออกตัวนี้หน่อยแบบนี้ย่างๆเลย

เฮ้าไปเฮ้ไปดำมันกรเบแสบแล้วตัวนี้หน่อยแบบนี n h อุยนะไข่ตัวน้หน่อยไข่จ้ะ ส้อนอยูด้วรน้อส้อนกระปูกเป็นกระแป้งน้อยกระไตกระไตกระนี้เนี่ยตัวนี้น้อยนี่ไงบึงไข่พอดีเนาะทิจริงนะไข่กระชี้ตูนนกก้คนนะกระชี้เย้หนึ่งแต่ว่าไข่เต็มเลยดูสิมันน้ำบั้งตู้ออกับบุกไข่นี่น้อยแต่แข็งกรอบเด้อ ไปแช่น้ำแข็งรุ่นน้ำกันเนาะพี่น้องเนะเรื่องรุ่นน้ำดีเราก็รุ่นน้ำอยู่อิได้ขึ้นจิงโว่เรากำลังไปเอาโอ้ยไข่มันจ้ะร้องสนิทตลเลือกินแล้เลือเอาวัดสิต้ามะคุณอ,อ้าวเป็นตัวใหญ่ไง จุไว้ไปต้องนไปกลมันลายตัวอันนี้คือเขาหลังแลวตัวนี้ยังเขาหลังอีกสองตัวต้องส่น้ำเปลือกต้องอุ่นง่ายนุ่ยนุ่งอะ ต้องซ้ำเหมือน,น,นกับตามใส่บหูไปแล้วดีดองกระปูเรียบร้อยจ้าแล้วไปล่างซองตัวนี้มาใสา่น้ำมูกอ่ะบอกกันขิดหนาด้วยคือเนาะบอกพูนอะไรที่มาเบ่งมะส้มสบายดีเด้อไปล่าง